ที่อินเดียปรากฏว่าตอนนี้บางพื้นที่ครับต้องเผชิญกับผลกระทบจากฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมสูงอย่างเช่นที่รัฐมหาราษฏระปรากฏว่ามีประชาชนจำนวนมากได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบล่าสุดส่วนเรื่องของพายุที่สหรัฐนะครับสำหรับเหตุการณ์พายุโซนร้อนโมฟิเลียปรากฏว่าล่าสุดนะครับตอนนี้พายุลูกนี้อ่อนกำลังลงแล้วนะครับกลายเป็น depression แต่ว่าก็ยังคงทำให้เกิดฝนตกหนักลมแรงอยู่ในบางพื้นที่อย่างเช่นรัฐนอร์ทแคโรไลนานะครับซึ่งผลกระทบจากพายุโอฟิเลียครับหลังจากที่ขึ้นฝั่งแล้วที่เกาะเอเมอรัลด์ในรัฐนอร์ทแคโรไลนาตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานทำให้เกิดฝนตกแล้วก็ลมแรงคลื่นสูงซัดฝั่งหรือว่า storm surge มีน้ำเข้าท่วมในหลายพื้นที่ขณะที่ทางศูนย์พยากรณ์แห่งชาติของสหรัฐรายงานเพิ่มเติมว่าพายุโซนร้อนโอฟิเลียได้พัดขึ้นฝั่งใกล้กับเมืองเอเมอรัลด์แล้วก็ทำให้หลายจุดมีปัญหาน้ำท่วมตามมานะครับบางจุดมีระดับน้ำสูงหลายเซนติเมตรขณะที่ต้องมีการประกาศเตือนภัยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในจุดเสี่ยงซึ่งครอบคลุมในจุดที่มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ แปด ล้านคนแถวแถวบริเวณชายฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติกไล่มาตั้งแต่รัฐนิวยอร์กไปจนถึงรัฐเซาท์แคโรไลนาโดยล่าสุดตอนนี้พายุโซนร้อนโอฟิเลียได้อ่อนกำลังลงกลายเป็น depression แล้วแต่ยังมีความเตือนนะครับว่าหลังจากนี้ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้าอาจจะมีฝนตกหนักลมแรงทั้งในรัฐนอร์ทแคโรไลนากับรัฐเวอร์จิเนียได้ต่อไป ส่วนที่เมืองวอชิงตันครับในรัฐนอร์ทแคโรไลนาก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับผลกระทบมีเหตุการณ์น้ำท่วมบ้านและรถยนต์ไปหลายคันกระทบกับประชาชนในพื้นที่ไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่น คนที่ในช่วงเวลาที่มีพายุเข้า เกิดปัญหาตามมาก็คือไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ชั่วคราว จากที่สหรัฐนะครับไปต่อกันที่อินเดียหลายพื้นที่ตอนนี้กำลังได้รับผลกระทบจากฝนตกน้ำท่วมอย่างเช่นที่เมืองนาคปุระในรัฐมหาราษฏระทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มต้องย้ายอพยพไปอยู่ที่อื่นที่มีความปลอดภัยกว่าแทนในช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องไปช่วยเหลืออพยพประชาชนที่ติดค้างอยู่ในจุดที่มีปัญหาน้ำท่วมขังประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คนที่เมืองนาคปุระหลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักและก็ทำให้น้ำจากทะเลสาบอัมบาสรีเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ข้างเคียงและทำให้เกิดความเสียหายทั้งต่อรถยนต์จำนวนมากที่จอดค้างอยู่บนท้องถนนบ้านเรือนและร้านค้าต่างๆต้องจมอยู่ใต้น้ำถนนเองก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเจ้าหน้าที่ต้องมีคำเตือนให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังขนย้ายข้าวของที่สำคัญย้ายไปอยู่ในจุดที่มีความปลอดภัยมากกว่าแทนในช่วงเวลานี้ซึ่งสถานการณ์เองก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงอยู่ ส่วนที่ลิเบียครับ ความคืบหน้าหลังจากที่ประเทศนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่เป็นประวัติการณ์สิ่งที่หลงเหลือไว้ตอนนี้ก็คือสิ่งปลูกสร้างที่พังถล่มลงมากลายเป็นกองซากปรักหักพังแล้วก็สิ่งที่น่าห่วงมากกว่านั้นก็คือปัญหาโรคระบาดล่าสุดทางการลิเบียได้เชิญตัวแทนจากนานาประเทศเข้ามาร่วมประชุมเพื่อวางแผนฟื้นฟูเมืองและก็ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพิ่มโดยจะมีการประชุมกันในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ ซึ่งในระหว่างการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติที่นครนิวยอร์กของสหรัฐในช่วงที่ผ่านมา ทางตัวแทนของรัฐบาลลิเบียนำโดยรัฐมนตรีกระทรวงเยาวชนก็ได้กล่าวถ้อยแถลงในที่ประชุมเพื่อที่จะรายงานถึงเหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรงในครั้งนี้ว่าส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายหลายพันคนแม้ว่าทางการลิเบียได้ใช้ความพยายามอย่างหนักในการรับมือกับภัยพิบัติในครั้งนี้อย่างเต็มที่แล้วไม่ว่าจะเป็นการอพยพผู้คนหรือว่าการช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างอยู่ใต้ซากปรักหักพังต่างๆแต่ถ้าเทียบแล้วความเสียหายจากภัยพิบัติรอบนี้มากเกินกว่าความสามารถที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจะรับมือได้ไหวจึงอยากจะให้ประชาคมระหว่างประเทศเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรงที่ลิเบียโดยด่วนครับ ไปดูที่แคนาดากันบ้างครับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำหรับเรื่องของไฟป่ารุนแรงที่สุดในประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งไฟป่ารอบนี้ส่งผลทำให้มีการทำลายพื้นที่ไปแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรมีไฟป่าเกิดขึ้นไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน จุดซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมไปได้แค่บางส่วนขณะที่ยังมีภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยครับเมื่อวานนี้ที่แสดงให้เห็นสถานการณ์ไฟป่าในรัฐบริติชโคลัมเบียกับที่รัฐอัลเบอร์ตาซึ่งก็มีการคาดหมายว่าตลอดเดือนกันยายนนี้ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าซ้ำไล่มาตั้งแต่พื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของรัฐอัลเบอร์ตาไปจนถึงตอนกลางของรัฐออนทาริโอซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่มากที่สุดภายในประเทศซึ่งในปีนี้ไฟป่าได้เผาผลาญทำลายพื้นที่ไปแล้วเกือบ สิบสาม รัฐและดินแดนของแคนาดาส่งผลทำให้ประชาชนต้องละทิ้งบ้านเรือนของตนเองอพยพย้ายไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยกว่าแทน ปิดท้ายนะครับมาดูเหตุการณ์ที่อิตาลีครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายร้อยคนต้องไปควบคุมสถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นบนเกาะซิซิลีซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอิตาลีเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนท่ามกลางกระแสลมแรงและอุณหภูมิในพื้นที่ที่สูงขึ้นซึ่งถือว่ากลายเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการเข้าไปดับไฟป่าโดยไฟป่าเที่ยวนี้หลักๆอยู่ที่เมืองปาเลโมและก็เมืองเมสซินาบนเกาะซิซิลีมีรายงานบ้านเรือนถูกไฟป่าเผาเสียหายไปแล้วหลายหลังรถยนต์อีกหลายคันขณะที่นักท่องเที่ยวนับร้อยคนได้รับการอพยพช่วยเหลือออกมาจากโรงแรมที่พักในจุดที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าแต่ว่าเบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตจากไฟป่าที่อิตาลีในครั้งนี้ไปแล้วอย่างน้อยๆสองคนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับอย่าลืมครับถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับเพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ